สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพับกระต่ายให้เป็นรูปกระต่ายค่ะ
ส่วนวิธีการทำนะครับ เราก็จะตัดกระดาษมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาด 15 คูณ 15 เซนติเมตรนะครับ นี่ ตัดกระดาษให้เป็นรูป สี่เหลี่ยมนะครับ วิธีการทำก็คือ วิธีการพับเป็นรูปกระต่ายก็คือเราจะ วางให้เป็น แนวทะแยงแบบนี้ แล้วก็จะมาพับให้มันเป็นสามเหลี่ยม นะ พับให้เป็นสามเหลี่ยม แบบนี้ แล้วก็ เอาออกมา แล้วก็พับอีกด้านหนึ่ง ให้เป็น สามเหลี่ยม แล้วก็กางออกมาก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เป็นกากบาท นะ จากรูปสามเหลี่ยม พอเราพับได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว เราก็จะ พับข้างล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้ มันก็จะคล้ายๆหมวกหรือเรือนะ แล้วเราก็จะกลับด้าน พอกลับด้านเราก็จะมาพับแบบเดิมเลย ก็คือพับขึ้น นิดนึง ก็ได้เป็นแบบนี้ พอได้เป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะ พับ ตัวนี้นะ เราจะพับตัวนี้ขึ้นมา ให้อยู่ กึ่งกลางของกระดาษ แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ นี่ แล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่ง ให้เป็นเหมือนกันเลย นะ พอเราพับเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็จะ เอาสกอตเทป มาติดตรงกลาง นี้ ไม่ให้มันขยับ แล้วเราก็จะมาพับข้างล่าง ตรงนี้แหลมๆพับขึ้นมา นิดนึง จากเมื่อกี้ที่เป็นแหลมๆแบบนี้ ให้พับขึ้นมา แบบนี้ นะ แล้วก็พับข้างๆ ข้างๆก็คือเนี่ยแหลมๆสองข้าง เนี่ยแหลมๆสองข้าง พับเข้ามา พับเข้ามาให้เป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็จะลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็จะมาติดสกอตเทปกันนะครับ ติดสกอตเทปไม่ให้ขยับไปไหน พอเราติดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เราจะมาทำส่วนของหูกระต่ายนะครับ โดยการ เห็นแหลมๆตรงนี้นะครับ เราก็จะพับลงมา พับลงมา ให้บรรจบกับตรงนี้ ให้บรรจบกับตรงนี้นะ นี่นะ พับลงมา พับลงมาให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ ติดสกอตเทป ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ หู ทำให้เป็นแบบนี้ แล้วก็ดึงเทปมานิดนึง แล้วก็ติด ให้ได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะมากลับด้านกัน ทุกคนจะเห็นแหลมๆตรงนี้นะครับ ให้พับลงไป ข้างล่าง พับลงไปข้างล่างแบบนี้ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เราต่อขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาตกแต่งกัน โดยการเราจะวาดตา ด้วยสีดำนะครับ นี้ได้ตาแล้ว เราก็จะมาวาดจมูก วาดจมูกแบบนี้ นี่ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะมา วาด แก้มกัน ด้วยสีชมพูนะครับ นี่ ทั้งสองข้างเลย นี่ แค่นี้ละครับ เราก็จะได้เป็น ตุ๊กตา เนาะเป็น น้องกระต่ายนะครับ ทำจากกระดาษ นะครับ นี่กระดาษ A4 เอามาพับเป็นน้องกระต่ายนะครับ นี่น่ารักมากเลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย